คนทำงาน เอช อาร์ อย่างเราเนี่ยนะครับ มักจะต้องใช้ข้อมูลจากใบกำหนดหน้าที่งาน หรือจะเรียกว่าคำบรรยายลักษณะงาน คำบรรยายหน้าที่งาน คำพรรณนาหน้าที่งานก็สุดแท้แต่จะเรียก ในภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่า job description นะครับ job description เนี่ยเป็นข้อมูลหลักๆที่บอกถึงหน้าที่งาน หน้าที่ความรับผิดชอบตามตำแหน่งนั้น รวมทั้งคุณสมบัติที่จำเป็นต้องใช้ที่เราเรียกว่า job specification ด้วยนะครับ ซึ่งนอกจากเราจะเอาไปใช้ในการสรรหาบุคลากร เราใช้ในการพัฒนาบุคลากร เอาไปใช้ในการประเมินผลงาน เรายังเอาไปใช้ในการทำอีกหลายสิ่งนะครับ เช่น เรื่องการวิเคราะห์อัตรากำลังก็ดี เรื่องของการทำ training development roadmap เรื่องของการทำ skill matrix เรื่องของการทำ competency อีกนะครับ ก็สุดแท้แต่จะเอาไปใช้ลักษณะใด แต่น่าสนใจมากเลยครับว่า ไอ้ตัว job description เนี่ย ซึ่งมีข้อมูลอย่างที่ผมบอกไปโดยเฉพาะในส่วนที่เรียกว่า job specification เนี่ย มันเอาข้อมูลมาจากไหน เพื่อมาใส่ใน เจ ดี คำตอบก็คือมันมาจากการวิเคราะห์งาน หรือ job analysis เราเรียกย่อๆว่า เจ เอ นะครับ เจ เอ เนี่ยเป็นสิ่งแรกที่เรามักจะทำเมื่อเราจะไปจัดทำ job description ซึ่ง เจ เอ เนี่ยเป็นเรื่องหลักๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการวิเคราะห์บทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของตำแหน่งงานต่างๆ วิเคราะห์ผลลัพธ์ที่ได้จากการทำงาน อาจจะมีการวิเคราะห์ตัวชี้วัดผลงานด้วย มีการวิเคราะห์สิ่งที่จะต้องเอ่อดูนอกเหนือจากบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบ ซึ่งหลายหลายองค์กรก็จะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการประเมินค่างานนะครับ เช่นความหลากหลายของงาน ความซับซ้อนของงาน จำนวนผู้ใต้บังคับบัญชา ขอบเขตความรับผิดชอบ อำนาจในการตัดสินใจอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็สุดแท้แต่เราจะหยิบมาดูมากน้อยแค่ไหน แล้วท้ายที่สุดเนี่ย เราก็จะไปวิเคราะห์ไปดูให้เห็นถึงสิ่งที่เรียกว่าคุณสมบัติของทำของตำแหน่งงาน ซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงไปถึงคุณสมบัติของคนที่เราจะเลือกมาทำงานในตำแหน่งนั้นๆนะครับ เจ เอ จึงเป็นเรื่องพื้นฐานที่เราจะต้องใช้ โดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญมากเลยนะ ก็คือความรู้ทักษะที่จำเป็นต้องใช้ อาจจะพูดถึงคุณสมบัติอื่นๆ อาจจะพูดถึงคุณลักษณะเชิงพฤติกรรมหรือที่เรียกว่า attribute ไว้ด้วยนะครับ นี่คือเรื่องของ เจ เอ ที่ผมคิดว่า เอช อาร์ ควรจะต้องรู้ อย่างไรก็ตาม เวลาที่เราจะทำ เจ ดี เนี่ย เราก็จะทำ เจ เอ มาก่อน หรือทำ Job Analysis ขึ้นมาก่อน แต่เอ๊ะ ถ้าเกิดสมมติเรามี เจ ดี แล้ว เราจะไม่ทำ เจ เอ ใช่ไหม ผมคิดว่าเราเรามีทำนะฮะ อ่ะสมมติว่าเราต้องการจะทบทวนหน้าที่งานขอบเขตความรับผิดชอบ รวมทั้งทบทวนคุณสมบัติตามตำแหน่งนั้นเนี่ย เราก็จะทำการวิเคราะห์งานก่อน แต่ขอบเขตของการวิเคราะห์งานเนี่ย จะเป็นไปในลักษณะใด ตำราก็อาจจะว่าไว้อย่างหนึ่ง ในเชิงปฏิบัติ คนที่เป็นที่ปรึกษา คนที่เป็นผู้ให้คำแนะนำเนี่ย ก็อาจจะว่าไว้อย่างหนึ่งนะครับ แต่เรา แต่เราจะต้องทำการวิเคราะห์งานอย่างแน่นอน โดยเฉพาะเมื่อเราจะเอาไปใช้ในการบริหารทรัพยากรมนุษย์ เอาไปใช้ในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในงานที่ผมว่าไปเมื่อสักครู่นะครับ ดังนั้น เรามีความจำเป็นที่เราจะต้องรู้ครับว่าเราจะวิเคราะห์งานยังไง อันที่จริงการวิเคราะห์งานมันก็จะว่ายากก็ไม่ยากเท่าไหร่ แต่จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายสักทีเดียวนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดสมมติเราต้องการดูว่างานในตำแหน่งนั้นๆเนี่ยมีหน้าที่งานมีกิจกรรมงานอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ บางทีเราก็นึกถึงหน้าที่งานใหญ่ๆ แต่เราไปนึกถึงกิจกรรมงานที่ทำไม่ค่อยครบถ้วน แต่เวลาเราทำ เจ เอ เนี่ย เราจะวิเคราะห์กิจกรรมงานออกมานะครับ หน้าที่งานมันคือด้านงานนั้นๆ เช่น งานด้านสรรหาว่าจ้างบุคลากร หน้าที่งานก็จะต้องจัดเตรียม แล้วก็ดำเนินการเกี่ยวกับการขออนุมัติอัตรากำลัง การประกาศรับสมัครตำแหน่งงานว่าง ยกตัวอย่างแบบนี้ พวกกิจกรรมงานต่างๆเหล่านี้ครับ ถ้าท่านจำได้ พอระบุกิจกรรมงานเนี่ย มันจะต้องระบุเป็นถ้อยความเริ่มต้นด้วยคำกริยาหรือ verb นะครับ เนี่ยดูเหมือนว่ายาก มันก็ไม่ยากสักเท่าไหร่ ดูเหมือนว่าง่าย มันก็ไม่ง่ายเสียทีเดียว แต่สิ่งที่สำคัญมากเลยก็คือจำเป็นจะต้องลงมือทำ จำเป็นจะต้องฝึกฝนนะครับ เพราะว่า เจ เอ เนี่ยเป็นพื้นฐานที่จะเอาไปใช้ทำ เจ ดี แล้ว เจ ดี ก็จะเอาเอาข้อมูลไปทำอะไรต่างๆอีกหลายอย่าง และที่สำคัญที่สุดนะครับ ท่านจะคุ้นเลยว่า เจ เอ เนี่ยจะเอาไปใช้กับการวิเคราะห์ประเมินค่างานด้วย หรือการทำ Job Evaluation ด้วย แล้วการประเมินค่างานเนี่ยก็จะผูกไปถึงเรื่องของการทำโครงสร้างเงินเดือน การทำโครงสร้างตำแหน่งอะไรต่างๆ ซึ่งเนี่ยคือพื้นฐานที่คนทำงาน เอช อาร์ จำเป็นจะต้องรู้อย่างยิ่งเลยครับ